สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆค่ะ EP นี้จะเป็น EP ที่ 56 นะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยกันเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรเป็น 093 270 1982 หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้ ID LINE เป็น 093 270 1982 นะคะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆขาเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยดีกว่านะคะ รายการที่ 1 นี้นะคะ น้องขอเป็นรายการนี้เลยนะขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ พี่จะได้รับชมภาพกันแบบชัดๆนะคะ รายการที่1นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงามนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่1รายการต่อไปจะเป็นรายการที่2นะคะ จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ๆขาเป็นพศ2484นะคะ เป็นเหรียญทองแดงนะเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงาม รายการนี้เป็นรายการที่2รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะ รายการนี้เป็นรายการที่3ค่ะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่4จะเป็นพระขุนแผนพายกุมารนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่5จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะ เลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ด้านในก็จะเป็นงานถักลวดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่5รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่6นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเป็นปี2512นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่6นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7รายการที่7จะเป็น เหรียญพระพุทธนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อวิหารนะคะ เป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่7นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสีเขียวไปให้อย่างสวยงาม รายการนี้เป็นรายการที่8นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ จะเป็นเหรียญเท้ามหาพรหมนะพี่ๆขาเป็นเหรียญเปียกทองนะคะ น้องเปิดอยู่ที่รายการละ250รวมส่งนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่9รายการต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะ เป็นพศ2460นะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่10รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่11นะคะ อันนี้จะเป็นชินราชใบเสมานะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่11รายการต่อไปเป็นรายการที่12จะเป็นเหรียญเสมาพุทธซอสของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการกันเลยรายการนี้เป็นรายการที่12รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยหรือพี่ๆท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่13รายการต่อไปนะคะพี่ๆจะเป็นรายการที่14จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้ยังหนายังสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่14รายการต่อไปจะเป็นรายการที่15นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะรายการนี้เป็นรายการที่15รายการต่อไปเป็นรายการที่16นะคะจะเป็น ภาพถ่ายหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่16นะคะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่17นะคะพี่ๆขาอันนี้น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะน้องไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่17รายการต่อไปเป็นรายการที่18นะคะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการกันเลยรายการนี้เป็นรายการที่18รายการต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะจะเป็นเหรียญร5เหรียญจุฬาลงกรณ์นะพี่ๆขาด้านหลังก็จะเป็นช้าง3เสียนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่19รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่20นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะอาจจะเก่านิดนึงแต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่นะคะรายการนี้เป็นรายการที่20รายการต่อไปเป็นรายการที่21นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญทองแดงนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันเลยทีเดียวรายการนี้เป็นรายการที่21รายการต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะจะเป็นเหรียญมเหสวนนะพี่ๆค่ะพิมพ์2หน้านะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้ยังหนายังสวยงามนะคะได้ไปก็พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานรายการนี้เป็นรายการที่22รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่23นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่23รายการต่อไปเป็นรายการที่24จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้ยังหนายังสวยงามนะคะลองรับชมและพิจารณากันดูรายการนี้เป็นรายการที่24รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่25นะคะจะเป็นสมเด็จปกโพ9ใบนะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 26 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะพี่ๆเป็นพ.ศ. 2467 นะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดู รายการนี้เป็นรายการที่ 26 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 27 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2478 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 28 จะเป็นพระศิวลีนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงนะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างสวยงามนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 29 นะคะ จะเป็นเหรียญเจริญพรของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ เป็นเหรียญอัปปาก้าลงยานะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 30 นะพี่ๆรายการที่ 30 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเปียกทองนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกหนาๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 30น้องขออนุญาตไปรายการที่ 31 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันเลยทีเดียวนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 31 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 32 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญพิมพ์หยดน้ำหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ น้องเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยกันเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 32รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 33 จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆสวยงามนะคะ ถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 33 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 34 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออี่วัดสัตหีบนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้ยังหนาอย่างสวยงามเป็นพ.ศ. 2473 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 34 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 35 นะคะ จะเป็น พระค้ำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะ ลองรับชมกันดูนะคะ สนใจถูกใจแอดไลน์กันเข้ามาเลย รายการนี้เป็นรายการที่ 35 รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 36 นะคะ จะเป็นพระปิดตาของหลวงพ่ออะไรน้องไม่ค่อยแน่ใจนะพี่ๆขาน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 36 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 37 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 38 นะคะ จะเป็น เหรียญ พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญทองแดงเป็นปี 2518 นะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 38 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 39 นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์กนกข้างนะคะใต้ฐานจะฝังตะกรุดไป1ดอกนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างสวยงามพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 39 รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 40 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2521 นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 40 ค่ะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 41 นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้นะคะสวยงามกันเลยทีเดียวใต้ฐานก็จะมีรอยตัดนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 41 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 42 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะเป็นรุ่นสร้างบารมีปี 2519 นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 42รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 43 นะคะจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อดินสวยๆเงาๆแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 43 รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 44 นะคะจะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญรุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 44 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 45 จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินสวยๆเงาๆแบบนี้นะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะ250 รวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยกันเลยรายการนี้เป็นรายการที่ 45 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 46 นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ๆ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกนะคะลองรับชมกันดูรายการนี้จะเป็นรายการที่ 46 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 47 นะคะจะเป็นพระซุ้มกอนะคะเป็นพระเนื้อดินสวยๆเงาๆแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 47 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 48 จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะจะเป็นรูปหล่อเปียกทองนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 48 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 49 นะคะจะเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆเป็นพ.ศ. 2517 นะคะสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 49 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 50 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะเป็นพ.ศ. 2521 นะคะเป็นเหรียญทองแดงเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 50 ค่ะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 51 นะคะ รายการที่51จะเป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะพี่ๆขา ลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยจะเป็นพระกิ่งปาวเลศของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่51รายการต่อไปเป็นรายการที่52นะคะจะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะพี่ๆขานี่ตรงนี้ก็จะมัดตะกรุดไปด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่52ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่53จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นพ.ศ. 2466นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่53ค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่54นะคะพี่ๆจะเป็นพระศิวลีนะคะพี่ๆขารูปหล่อศิวลีเนาะนี่สวยงามนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่54รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่55นะคะจะเป็นพระท่ากระดานนะคะพี่ๆขาเป็นเนื้ออะไรน้องไม่แน่ใจนะแต่มีน้ำหนักนิดนึงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่55รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่56นะคะอันนี้จะเป็นพระ อะไรน้องไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะน่าจะเป็นพระแก้วไหมคะน้องไม่ค่อยแน่ใจนะคะพี่ๆค่ะลองรับชมและพิจารณากันดูนะถ้าสนใจถูกใจกันยังไงก็ติดต่อเข้ามาแจ้ง EP แจ้งรายการน้องกันได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่56นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่57นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั่งช้างนะคะพี่ๆค่ะสวยงามนะคะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่57นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่58นะคะพี่ๆค่ะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะเป็นพ.ศ. 2484นะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้ยังหนายังสวยงามนะคะลองรับชมและพิจารณากันดูรายการนี้เป็นรายการที่58นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่59นะคะจะเป็นรายการนี้เลยค่ะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดนะคะพี่ๆค่ะสวยงามนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่59รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่60นะคะอันนี้น่าจะเป็น รูปหล่อพระกิ่งหรืออะไรสักอย่างน้องก็ไม่ค่อยแน่ใจนะพี่ๆขาไม่ทราบจริงๆนะคะรายการนี้เป็นรายการที่60นะคะถ้าสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยหรือพี่ๆท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาติดต่อน้องได้นะคะ วันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันนะคะพี่ๆขามาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะจะเปิดอยู่ที่รายการละ250รวมส่งเท่านั้นนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทย ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลยนะ เบอร์โทรนะคะเป็น 093 270 1982 ID Line เป็น 093 270 1982 น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆขาน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านไปก่อน และพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ